สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้เราจะมาต่อในหัวข้อ Redistribute นะครับ ระหว่าง EIGRP กับ OSPF นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราต้องทำที่เราเตอร์ตัวกลางนะครับนะครับ ตามรูปนะครับ ผม config IP กับเรื่อง Routing มาแล้วนะครับ ในส่วนของ EIGRP AS หนึ่งร้อย และ OSPF นะครับ Process ID หนึ่ง และ Area ศูนย์นะครับนะครับ ตามนี้นะครับนะครับอ่ะก่อนทำนะครับ ผมโชว์ที่เราเตอร์ตัวให้ดูนะครับเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง นะครับเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง เนี่ย ถ้าโชว์นะครับ IP route นะครับ เรายังไม่เห็นนะครับ network นี้นะครับ สามจุดสองห้าสี่ กับ สามจุดสาม เป็น loopback นะครับ ยังไม่เห็นนะครับนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ส่วนตัวเราเตอร์ทางขวามือสุดนะครับเราเตอร์ อาร์ สาม นะครับนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ โชว์ IP route นะครับ ยังไม่เห็น network วงหนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าสองแปดจุดหนึ่ง กับตัว loopback นะครับ ยังไม่เห็นนะครับ โอเคครับอ่ามาเริ่มทำนะครับ การทำ Redistribute นะครับ ก็ดูจาก สอง บทที่แล้วนะครับ ก็จะพอเข้าใจนะครับผมมาทำที่เราเตอร์ตัวกลางนะครับ ทีนี้เพิ่มเติม ถ้าเป็น OSPF เนี่ยเราเตอร์ที่มีนะครับอ่าสอง routing นะครับ เราจะเรียกว่า เอ เอส บี อาร์ นะครับเราเตอร์ เอ เอส บี อาร์ นะครับ ตัวนี้ครับเป็น เอ เอส บี อาร์ นะครับอ่าทำที่ตัวนี้นะครับ โอเค เอามาดูนะครับ ผมก็เข้าโหมด config กันนะครับดู config เดิมก่อนนะครับ โชว์ running ให้ดูนะครับ ตอนนี้เราเตอร์เราเตอร์ อาร์ สอง นะครับ จะมี routing ทั้ง อ่า EIGRP นะครับ แล้วก็ OSPF นะครับ มีนะครับ ผมเริ่มทำเลยนะครับ ผมจะเอา OSPF ใส่ใน EIGRP ก่อน เพราะฉะนั้นผมก็ config นะครับ เราเตอร์ EIGRP หนึ่งร้อย นะครับ ก็ redistribute OSPF ลงไปนะครับ ความหมายคือ OSPF ใส่ EIGRP ของ question mark ดูนะครับ เขาให้ใส่ process ID นะครับ process ID คือ หนึ่ง นะครับ question mark นะครับ ให้ใส่ metric นะครับ metric ก็คล้ายๆเหมือนเขาที่แล้วนะครับ ต้องใส่ bandwidth delay time นะครับ ผมใส่แบบธรรมดาไม่ได้ใส่ตามจริงนะครับ ผมใส่นะครับ สิบ ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยต่อไปก็ delay นะครับ ตัวต่อไปก็นะครับ reliability เอาผมใส่ทั้ง สิบ ทั้งเป็น สิบ หมดนะครับเพื่อความง่ายนะครับ สรุปก็คือใส่ค่า metric ลงไปนะครับ ทั้ง ห้า ค่านะครับนะครับ redistribute OSPF เข้าไปใน EIGRP นะครับมันแค่นี้เองนะครับทำให้กรอบกรอบให้ใหม่นะครับ บรรทัดเดียวนะครับแค่นี้นะครับ พอเสร็จผมจะไปดูผลที่ อาร์ หนึ่ง ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ไปดูที่ อาร์ หนึ่ง นะครับดูที่ อาร์ หนึ่ง ว่ามาหรือยังนะครับ Show I P route นะครับ หรือจะ show I P route EIGRP ก็ได้ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ เห็นไหมนะครับ เห็นไหมครับ ที่ อาร์ หนึ่ง มีอ่า network สาม นะครับหนึ่งก็สองแปดสามมาแล้วกับ network ที่เป็น loopback ของฝั่งนู้นนะครับ มาแล้วนะครับนะครับ ต่อไปผมก็ redistribute นะครับ เอา EIGRP จากใน OSPF บ้างนะครับ ผมก็ทำเหมือนกันนะครับนะครับ exit ออกมานะครับเราพิมพ์ router OSPF หนึ่ง redistribute นะครับ EIGRP question mark นะครับ ให้ใส่ S number คือ หนึ่งร้อย นะครับ question mark ผมใส่ค่า metric เหมือนกันนะครับ metric ของ OSPF นะครับ เป็นค่า cost นะครับ ก็คือ interface bandwidth ผมใส่สมมติ interface bandwidth เป็น ร้อยยี่สิบแปดแล้วกันนะครับ แล้วตามด้วยคำว่า subnet นะครับใช้แค่นี้นะนะครับ เป็นการระบุ subnet นะครับนะครับ ถ้าเราดู สอง วิดีโอมาแล้วนะครับ วิดีโอสองวิดีโอก็จะพอเข้าใจคอนเซปต์อยู่ ต้องเซตที่เราเตอร์ตัวที่ สอง นะครับ ตัวกลางนะครับ ความหมายคือให้ใส่ค่า cost เป็น ร้อยยี่สิบแปด นะครับมาไปโชว์ที่ อาร์ สาม นะครับนะครับโชว์ที่ อาร์ สาม นะครับ โชว์ IP route อาร์ สาม เป็น OSPF นะครับนะครับเหมือนโชว์ IP route OSPF ก็ได้นะครับนี่ครับจะขึ้นมาเป็น โอ อี สอง นะครับ ตัว อี สอง หมายถึงตัวนี้นะครับ external type สอง นะครับ อี สอง นะครับ external type สองคำว่า type สอง หมายความว่าไม่ต้องบวกค่า cost ระหว่างทางนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปเซตแค่อย่างกับบรรทัดเข้าไปในอ่า routing นะครับนะครับ อันนี้เป็นการใส่ EIGRP ใน OSPF นะครับ อันนี้ใส่ OSPF ใน EIGRP นะครับนะครับทดสอบนะครับต้อง ping กันเจอนะครับอ่า ping ไปนะครับ ping สามจุดสามจุดสามจุดสาม โอเค ping ได้ ping นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดสองห้าสี่ โอเคนะครับ หัวข้อ Redistribute นะครับ ระหว่าง EIGRP กับ OSPF นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันในบทต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ